คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผม เอาแนวทางหวยหลายอาจารย์มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ หวยวันที่ 1 นะครับ 1 มิถุนา พ.ศ. 2567 ครับ มาเบิ่งกันว่ามีอาจารย์ไหนบ้างครับผม เอามาเป็นแค่แนวทางเด้อครับ หากชอบในตัวเลขก็เอาไปใช้ได้ครับ นี่คืออาจารย์ดุยพลันครับ เด่นครับ 570 580 572 582 70 80 72 82 หากพี่น้องชอบในตัวเลขของอาจารย์ดุยพลันก็เอาไปใช้ เอาไปวิเคราะห์ได้เด้อครับผม มันเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกสูตรล้วนแล้วเป็นแนวทางนะครับผม บ่ได้ชี้นำเด้อครับพี่น้อง เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชมกันครับผม ดูไปด้วยกันนะครับ นี่ก็คือเจ๊นุกบารมีมหาเฮงครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายนเนาะครับเนาะ 915 16 15 17 75 25 และ 72 เลขก็สวยเด้อครับ ของเจ๊นุกครับ หากใครชอบตัวเลขของเจ๊นุกก็เอาไปวิเคราะห์ เอาไปจับลอตเตอรี่ได้นะครับ มันเป็นแค่แนวทางนะครับผม เพิ่นก็เฮ็ดมาอย่างดีของเพิ่นล่ะครับผม หากชอบในตัวเลขของเจ๊นุกก็เอาไปใช้ได้นะครับผม นี่มันก็เป็นแค่แนวทางครับ ผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผม หลายอาจารย์นำกันเนาะครับเนาะ <coughs> ผมบ่ได้ชี้นำเด้อครับ เอามาให้เป็นแค่แนวทางนะครับ เอามาเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ สำหรับนี่ครับคือมิสเตอร์บอลครับผม เลขเด่นของเพิ่นเนาะครับ ก็ 593 693 793 583 683 783 สองตัวก็มี 93 83 03 73 92 82 02 และ 07 หากชอบในตัวเลขของมิสเตอร์บอลก็เอาไปใช้ได้ครับผม เลขเพิ่นก็สวยนะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับ เลขของมิสเตอร์บอลนี้ก็เข้าบ่อยนะครับ พี่น้องชอบก็เอาไป ใช้ได้เด้อครับผม โอ้ กับบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกนะครับผม ก็ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม เอาแนวทางมาให้วิเคราะห์เบิ่งกัน อันนี้ก็ฝันเป็นจริงครับผม ฝันเป็นจริงนะครับผม เลขเพิ่นครับผม สวยงามครับผม 805 08 05 58 เลขก็สวยนะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับ ของฝันที่เป็นจริง หวยเขาก็เข้าบ่อยนะ หากชอบตัวเลขของฝันที่เป็นจริงก็เอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปจับลอตเตอรี่ได้นะครับผม มันเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกสูตรทุกอาจารย์ล้วนแล้วเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ชี้นำว่าเจ้านี้จะเข้าเจ้านี้จะไม่เข้านะครับผม มันเป็นแค่แนวทางนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งอาจารย์ต่อไปครับ ว่าผมจะเอาอาจารย์ไหนมาครับ นี่คืออาจารย์เต๋าครับผม อาจารย์เต๋าบนนะครับผม บนเด่น 6 ครับ มี 60 62 65 แล้วก็กัน 95 นะครับเด้อ 065 265 965 อาจารย์เต๋านะครับผม หากชอบในตัวเลขของอาจารย์เต๋าก็เอาไปใช้ได้ครับ นี่คือ 3 ตัวบน 2 ตัวบนนะครับผม ของอาจารย์เต๋า เลขเพิ่นก็เข้าบ่อยนะครับ อาจารย์เต๋าก็เข้าบ่อยนะครับพี่น้อง หากชอบตัวเลขของอาจารย์เต๋าก็เอาไปเจ็บ เอาไปจับต้องได้นะครับผม มันเป็นแค่แนวทางนะครับ ตามสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ หากชอบในตัวเลขก็เอาไปใช้ได้นะครับ หาจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม แล้วก็ของอาจารย์เต๋าก็มีข้างล่างนำเด้อครับผม มีข้างล่างด้วยนะครับ นี่พี่น้องเห็นตัวเลขชัดกันบ่เนาะครับ เดี๋ยวไปดูเลขล่างของอาจารย์เต๋ากันนะครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ หาก่อน หาก่อนนะครับผม ของอาจารย์เต๋านะครับ เลขล่างของอาจารย์เต๋า หาก่อนครับ หาก่อนครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เลขล่างของอาจารย์เต๋านะครับผม เด่น 9 เด้อครับเด้อ 92 93 96 นะครับ กั้นไว้ครับ คือ 52 เด้อครับพี่น้อง หากชอบตัวเลขของอาจารย์เต๋าก็เอาไปใช้ได้นะครับ จับต้อง จับลอตเตอรี่ได้นะครับผม เลือกซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ มันเป็นแค่แนวทางนะครับ หากชอบในตัวเลขก็เอาไปใช้ได้นะครับผม ผมก็เอามาให้เป็นแค่แนวทางเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ชี้นำเด้อครับ เอามาเป็นแค่แนวทางนะครับ ทางช่องเอามาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น หากชอบในตัวเลขก็เอาไปใช้ได้นะครับผม ไม่ได้ อันนี้คือพี่น้อง คือประวัติผู้ว่าชัยนาทเนาะครับเนาะ มันเป็นหวยสัญจรครับ ผู้ว่าชัยนาทเกิด พ.ศ. 2509 ครับผม 2509 อายุ 58 59 จวนผู้ว่าหมายเลข 143 ครับ ลำดับผู้ว่านี่ 58 ครับ ส่วนทะเบียนรถที่เพิ่นใส่เนาะครับเนาะ ก็ 6487 นะครับ นี่คือประวัติของผู้ว่าชัยนาทครับ งวดนี้หวยสัญจรชัยนาทนะครับผม เอาไปวิเคราะห์ เอาไปใส่ได้ครับผม เดี๋ยวมาดูอาจารย์ต่อไปแล้วครับ เป็นของอาจารย์ท่านใด นี่คืออาจารย์แอดรัชนกครับ รัชนกมีโชค ล่างของเพิ่นเด้อครับ เพิ่นเด่น 71 นะครับ เน้นๆ นะครับ มี 71 91 81 และ 21 นะครับ อาจารย์รัชนกมีโชค หากชอบก็เอาไปใส่ได้เด้อครับพี่น้อง เลขเพิ่นก็น้อยตัวเด้อครับ ก็น่าเล่น น่าวิเคราะห์ น่าจับต้องครับ หากชอบในตัวเลขของแอดรัชนกก็เอาไปใช้ได้นะครับผม เลขสวยครับผม เดี๋ยวมาดูอีกสำนักหนึ่งครับผม อีกสำนักหนึ่งนะครับ อีกสำนักหนึ่งเป็นอาจารย์ คาดว่า เดี๋ยวครับ หาก่อนครับ อาจารย์ ส.สนามบินน้ำนะครับ ข้างบนเพิ่นครับ ข้างบนนะครับ 75 นะครับ สามตัวก็ 175 275 875 โอ้ เลขสวยเด้อครับผม สวยครับ เพิ่นเน้น 75 เด้อครับผม หากใครชอบ 75 ก็เอาไปเล่นได้นะครับ เลขสวยนะครับผม ทุกแนวทางล้วนเป็นแนวทางนะครับ ทุกข้อมูลล้วนเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ส่วนข้างล่างของเพิ่นครับ นี่ ส.สนามบินล่าง ส.สนามบินล่างนะครับผม มี 72 กับ 20 ครับพี่น้อง หากชอบในตัวเลขของอาจารย์ ส.สนามบินน้ำ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ใต้เนาะครับเนาะ น้ำใต้ก็หมายว่าข้างล่างของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็สิขอปิดท้ายแค่นี้เนาะครับเนาะ หากไผเบิ่งคลิปนี้ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้นำครับผม กดซับสไครบ์ครับ ทุกข้อมูลล้วนเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอให้หมานๆ เด้อจ้า